ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วครับทุกท่านครับนี่คือ Today Show และแน่นอนครับนี่คือช่วง Amazing ต่างแดน Amazing ต่างแดนของเรายังคงอยู่ใน Taiwan ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเงินที่จะย้ายประเทศนะครับ <laughs> เรามีเงินอยู่ยังสามารถที่จะไปประเทศไหนๆในโลกก็ได้
ครับ
แต่บังเอิญการนำเสนอของเราทั้งสองเที่ยวในที่ผ่านมา เราให้ท่านได้เห็นความสมบูรณ์แบบของการที่ท่านจะไปท่องเที่ยวจริงๆ
ครับ
ครับ
ถ้าท่านดูรายการของเราแล้วเกิดอยากจะไป Taiwan ขึ้นมาท่านไปได้จริงๆถ้าท่านไปทัวร์ไหนไม่ได้ขอให้เชิญไตรภพทัวร์ไตรภพทัวร์ฮะไม่ใช่เหรอ
อันนั้นมันเป็นชื่อรถบัสเลย
ชื่อรถบัสเลยเหรอ
ชื่อรถบัสเลย
ยังไงก็ถามรัฐมนตรีท่องเที่ยว Taiwan
ท่องเที่ยว Taiwan เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรแต่ว่าอันไหนดีเราก็เอามาบอ
ไม่เกี่ยวกัน
แล้วก็ว่าความดี
กว่ามันดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจของ Taiwan เหลืออยู่คุณณวัฒน์รายงาน
ใช่แล้วครับแล้วก็ Taiwan ไม่ได้เหมือนกับประเทศจีนนะเพราะว่าบางคนคิดว่า Taiwan คือพูดจีนอย่างเดียวหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวจะสื่อสารยากนั่งแท็กซี่ไม่รู้เรื่องคน Taiwan เกินครึ่งพูดภาษาอังกฤษได้รู้เรื่องหมดนะครับ
ครับ
เพราะว่ามีสายซัม
เช่น
ครับ
this is the book
This is a book
Where you going?
โอเค เพราะว่าประเทศ Taiwan มีอิทธิพลสำหรับประเทศอเมริกาอยู่เสมอๆเพราะฉะนั้นจึงมีวัฒนธรรมที่ผนวกกันอยู่นะครับ
ใช่ใช่ ครับ
มาที่เที่ยวที่เราต้องไปจริงๆอีกบางส่วนนะครับแล้วเราจะเดินทางออกไปต่างจังหวัดกันที่แรกเลยก็คือพิพิธภัณฑ์พระราชวังแห่งชาติครับอันนี้อยู่บริเวณชานเมืองแต่ยังอยู่ในเขตของไทเป ถ้าขับรถไปแล้วเห็นสถานที่ใหญ่ๆประหลาดๆแบบนี้แน่นอนครับนี่คือสถานที่ที่แสดงถึงสมบัติของประเทศ Taiwan ของเขาครับที่นี่นะครับจะรวมสมบัติทั้งหมดในสมัยที่ออกมาตั้งประเทศหรือลี้กันออกมารวมถึงสงครามในสมัยของญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัพย์สมบัติทั้งหมดในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จึงเป็นทรัพย์สมบัติต้องพูดกันตรงๆว่า
อ๋อ จากแผ่นดินใหญ่
จากแผ่นดินใหญ่ครับนะฮะและก็ไม่อนุญาตให้คุณบันทึกภาพข้างในเด็ดขาดไม่ว่าคุณจะบอกรายการ Today Show หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่ก็ได้บรรยากาศแค่ข้างนอกที่มีผมหลังจากนั้นต้องขอซื้อเขานะครับ
อืม อืมอืม
เขาบอกว่านะครับที่นี่นะครับมีสิ่งของมากมายและของเหล่านี้บางชิ้นคาดการว่ากว่า
โอ้โหนี่หยกจริง
8,000 ปี นะครับแรกๆอาจจะมีการพูดกันว่าเอ๊ะควรอยู่ที่นี่หรือไม่แต่ปัจจุบันก็เรียบร้อยแล้วที่ไหนก็คือที่นั่นอยู่ที่นี่แน่นอนนะครับเขาบอกพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับเริ่มสร้างมาตั้งแต่ปีค.ศ. 1962 ก็ไม่ได้นานมาก โดยการเอาแบบพิพิธภัณฑ์มาจากพระราชวังโบราณในกรุงปักกิ่งเลยเมื่อสักครู่เราเห็นเก๋งจีนด้านนอกต่างๆที่ผมเดินดูด้านนอกคือจำลองพระราชวังในปักกิ่งเลยหลังจากนั้นด้านในรวมทรัพย์สมบัติที่มีมูลค่าทั้งหมด คุณโกะทายไม่ถูกผมบอกเลยถึง 620,000 ชิ้นจากจีนครับ
โอ้โห
นี่ฮะสมบัตินะครับ
620,000 ชิ้น
620,000 ชิ้นนะครับ เขาบอกว่าที่นี่นะครับจะต้องมีการจัดเวียนมาให้ชมของมีค่า ซึ่งเวลาที่คุณไปนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ดูทั้งหมดนะครับบางทีก็ปิดในบางส่วน
เวลาไปเดินข้างในแล้วสวยไหม
สวยเข้าใจง่ายแล้วก็มีความรู้สึกว่าธรรมดาโดยธรรมชาติผมเองก็เหมือนกับทุกคนของโบราณดูสักพักหนึ่งก็อาจจะรู้สึกว่าเบื่อแล้วแต่ของเขาพอหันไปดูปั๊บเขามี
เบื่อ
CG ทำให้เราดู
ท่านผู้ชมฮะท่านผู้จัดการบริษัทท่านบอกมาก่อนว่าตอนแรกที่ว่าท่านเชียงไคเชกมาเมืองจีนเนี่ยตอนที่มากันเนี่ยเอาคนมา1 ล้านคน
ครับ
และที่1 ล้านที่มาเนี่ยเป็นเศรษฐีทั้งนั้นเพราะไม่มีใครอยากอยู่ภายใต้ระบอบการปกครองคอมมิวนิสต์
ครับ ถูกต้องครับ
ท่านผู้จัดการบริษัทท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่า ที่มาน่ะเศรษฐีหมดเพราะนั้นของที่มาเนี่ยของดีๆหมดเลย
ถูกต้องครับแล้วก็ของหลายๆส่วนก็มาจากการสู้รบกันในช่วงการแยกกันนะครับก็เลยติดมาด้วยนะครับอ่ะไปต่อครับออกไปนอกเมืองอีกสักนิดนึงนะครับชานเมือง
ใช่ โอ้โหสวยนะเนี่ย
จะมีอุทยานแห่งชาติ Taiwan เนี่ยเป็นเมืองที่ประหลาด
โอ้โห
โหสวยอ่ะ
เมืองไม่ใหญ่เกาะไม่ใหญ่
เอาเมืองประหลาดเราอย่าไปเลยครับ
ไม่ คืออะไรรู้ไหม
มันจะเจออะไรเรื่องราวประหลาด
ดู สิ
เออ
เมืองใหญ่ได้อันดับ4ของเอเชีย
สวยมาก
ที่มีความสมบูรณ์ แต่รายล้อมด้วยป่าทั้งหมด
ใช่
อุทยานหยางหมิงซานครับเป็นอุทยานเดียวที่อยู่ติดเมือง มีทุกอย่างที่ปล่อยไปตามธรรมชาติมีปลามีเป็ดมีต้นไม้มีใบไม้มีพันไม้หายาก
แหมมีใบไม้ขอบใจมากไม่ต้องมาบอกหรอก
ไม่
อุทยานแห่งนี้นะคุณผู้ชมครับนี่คือ
เป็นวนอุทยาน
ใช่ครับที่จะบอกว่ามีใบไม้เพราะอะไรรู้ไหมคุณเวลาที่ฤดูหนาวจัดมาใบไม้บางส่วนเปลี่ยนสี
อ๋อ เปลี่ยนสี
พอมันอยู่ติดกับโอกินาวา
อ๋อ บ้านเรานั่นเอง
เอาตกลงไม่ได้อยู่ฝรั่งเศสไปอยู่ญี่ปุ่นแล้ว
ไม่ตอนนั้นไปเที่ยว
ออกไปเที่ยวที่นี่นะครับก็จะมีความสมบูรณ์ค่อนข้างเยอะมากในช่วงฤดูหนาวที่นี่ก็จะหนาวในช่วงฤดูร้อนก็จะเป็นที่ปิกนิกสำหรับคนมาปิกนิกฤดูร้อนเหมือนคนญี่ปุ่น
โอ้โหนี่คุณถ่ายภาพสดๆมันเมฆอย่างนี้เหรอ
สดๆเอียงไปเอียงมาที่นั่นมี
โอ้ยแต่โอ้ยนี่มัน
เขาเรียกอะไรนะออนเซ็นน้ำพุร้อนตามธรรมชาติ
ออนเซ็น น้ำพุร้อน
แต่เขาไม่ค่อยนั่นนะเพราะว่ามันยังมีควันอยู่ในบางส่วน
ลงไปตาย โอ้ยแต่ คุณอ้อมอย่างนี้คุณอ้อมจะพูดอะไร
คือผมจะบอกว่าอุทยานที่นี่ครับติด1 ใน 5ของที่เที่ยวที่คุณจะต้องไปเลยนะ
ของ Taiwan
ใช่ ของโลก
ใช่ครับ
ต้องไป
เลยผมว่าในโลกเขาก็ recommend นะ
อ๋อเหรอ
มีพื้นที่125เฮกตาร์นะครับซึ่งถือว่ายากกว้างมากมีความสูงที่เมื่อสักครู่ดูควันฉุยๆนะครับ 1,120 เมตรจากระดับน้ำทะเล
โอ้โห
ที่นี่
พันกว่าเมตร
มีสายพันธุ์พืชกว่า 1,224 สายพันธุ์พืชทั้งหายากและหาง่ายมีมอสมีเฟิร์นมีของหายากหลายประเภทถ้าคุณจะไปคุณต้องไปที่อุทยานแห่งชาติชื่อว่าหยางหมิงซานนะฮะ
ซาน ที่เราไปเที่ยวกันตอนนี้น่าเดินเล่นไหม
น่าเดินไม่
คนบางคนเขามีแฟน
อ๋อเหรอฮะ
เขามีแฟนเขากำลังจะมีชีวิตที่เปลี่ยนไป
ฮะ อ๋อ
เขาเหมาะสม
บางคน
นี่ สมน้ำหน้าหันมาดิหัวใจคู่
โอ้ยปะ
ดูต่อ
ไปดูกันต่อครับคุณผู้ชมครับผม
กลับ ไปย่านฮิปที่สุดของคนไทเปถ้าคุณไป Taiwan คุณไม่ไป40,000 ติงเนี่ยไม่ได้
โอ้โห
40,000 ติงคือสยามเซ็นเตอร์
คุณไปได้เลยนะครับแล้วช่วงพีคเขาจะอยู่แถวๆเย็นๆเงี้ยแล้วเดินเที่ยวเล่นได้ตลอดเวลา
ฮะ ครับห้างสรรพสินค้าประกบหน้าประกบหลังประกบข้าง
มีอะไรซื้อหรือเปล่า
มีทุกอย่างที่เป็นของแฟชั่นของ
อ๋อมีทุกอย่าง อ๋อเหรอ
วัยรุ่น
ไฮเทค ของ hip
อ๋อเหรอ
เทคโนโลยีของผลิตใน Taiwan ผลิตในจีนผลิตในญี่ปุ่นเผลอๆอาจจะผลิตในไทยส่งไปบ้างก็มี
คือถ้าเทียบญี่ปุ่นก็คือชินจูกุ
อ๋อไป
ก็
ถูกต้อง
ชินจูกุ
ถูกต้อง
อย่างเงี้ยแต่นี่ของ Taiwan
ถูกต้อง
อ๋อถ้าเทียบเกาหลีก็ไปที่เขาไป
เมียง
ม
เมียงดอง
ดง
าเข้าใจละเข้าใจละ
ที่นี่นะครับมีอะไรบ้างครับมีของช้อปปิ้งมีร้านอาหารที่ขึ้นชื่อ
อุ้ย
แล้วก็มีของช้อปปิ้งราคาถูกถ้าใครอยากจะใช้ชีวิตที่นี่ก็ประมาณสัก5 โมงขึ้นไป
อ่า
ปิดประมาณ4 ทุ่ม
อ่า
นะครับคนจะแน่นมากนะฮะเยอะไปหมดทั้งของมีราคาแพงและของราคาถูกแต่ของที่นี่ก็ไม่แพงอยู่แล้ว
วัยรุ่นที่นี่หน้าตาน่ารักด้วยครับผม
นะฮะ แล้วก็มีร้านอาหารแบบธีมอะเยอะแยะเลยใน
เหรอ
เป็นเขาเรียกเป็น
บริเวณ
concept restaurant
Concept restaurant
เยอะแยะไปหมดแวะให้ดูสักอันแต่ก็เคยแวะแล้วนะฮะ Modern Toilet เนี่ยอยู่40,000 ติงถ้าใครไป40,000 ติงนั้นไม่เข้า
ผมไม่เข้าใจจริงคุณไปกินได้ไงผมไม่เข้าใจจริง
ว่าอร่อยมาก
อร่อยบ้าอะไรเนี่ย
โอ้โห
ชามที่เสิร์ฟเป็นโถส้วมอย่างเงี้ย
เข้าไปดูข้างในเข้าไปดูบนโต๊ะผมเลยนะฮะสั้นๆ
โอ้ ยอยากจะตี
ไม่เขามีทั้งหมด3ชั้นเชื่อไหมครับว่าถ้าเป็นมื้ออาหารเนี่ยจะเต็มตลอดแต่ถ้าเราไปช่วงบ่าย
เออ อืม
3จะดีที่สุด
นะ
นะฮะดูที่เสิร์ฟนิดนึงนะฮะขอข้ามไปเลยนี่
เนี่ยดูเดี๋ยวนั่งก็นั่งเงี้ย นี่ดู
ชักโครก
นี่ฮะ
ผมก็เอ๊ะสั่งอะไรดี
สั่ง
ก็ต้องสั่งแกงกะหรี่ไก่
แล้วกินในชักโครก
แกงกะหรี่นี่ก็เหมือน
เออ
เละๆยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
โอ้ยตายแล้วแต่เขาฮิตกันมากนะท่านผู้ชมว่าใครไปก็ต้องไปร้านนี้แล้วก็ไปถ่ายรูปกันเนี่ยถ่ายรูปว่ากินข้าวใน
ทุกอย่างเหมือนหมด ฮะ เนี่ย
ร้านนี้คนเยอะมาก
ชักโครก
ฮะ
ใช่
เยอะมาก
40,000 ติงนะฮะจำไว้นะฮะเป็นที่ที่คุณจะต้องไปนะครับ ไปอีกหนึ่งที่ที่อยู่นอกเมืองถือเป็นหมู่บ้านที่คลาสสิกที่สุดของประเทศ Taiwan เลย
อ๋อเหรอ
ฮะชื่อว่าจิ๋วเฟิน จิ๋วเฟินแปลว่าก้าวนะครับหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้าน
อืม
ทิ้งร้างเอาไว้โดยที่ไม่มีใครสนใจมานานแสนนาน
อืม
เป็นโพ้นทะเลมีคนอยู่เพียงแค่9ครอบครัว
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่าทั้ง9ครอบครัวในสมัยก่อนถูกโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่บนเนินเขาเวลาใครลงมาในเมืองจะต้องซื้ออาหารไปฝากเพื่อนจะได้ไม่ต้องลงมาทั้งหมดมีการผัดเวรกันมาแบบนี้แต่ในที่สุดหมู่บ้านนี้นะครับได้รับความสนใจมาเมื่อประมาณ100 กว่าปีที่ผ่านมา จนกลายเป็น อนุรักษ์เอาไว้เพื่อไม่ให้คนทำลายสภาพหมู่บ้านจนเกินไปนัก
อืม
หลังจากนั้นคนก็กลับมาอยู่ด้วยความเนืองแน่นเนื่องจากคนถ่ายภาพแล้วมันสวย
กลายเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวไปเลย
กลายเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเลย
เขาฟื้นมาจากการที่คนไปปุ๊บถ่ายรูปเพราะมันสวยจริงๆ
อ๋อเหรอเหรอ
สวยจริงๆและที่นี่ก็เลยเก็บอาหารวัฒนธรรมเช่น อันนี้เป็นไอศครีมเขาเรียกว่าไอศครีมโรล
อุ้ยตาย เฮ้ย
นะครับก็คือใส่แป้งปอเปี๊ยะ
โอ้น่ากินอ่ะ
นะครับแล้วก็มีถั่วตัดนะครับสไลด์ถั่วตัดลงไปพอประมาณหลังจากนั้นไอศครีมวานิลา2ลูกเสร็จแล้วหลังจากนั้น
ห่อ
ก็ตัดตรงกลาง
อุ้ยตายมีห่อ
นะครับหรือไม่ตัดก็ได้คุณก็ถือกินอร่อยมาก
อันเท่าไหร่อันเท่าไหร่อันเท่าไหร่
อันละประมาณ15 บาท 20 บาทจริงถูกมาก
อุ้ยตายแล้วอยากจะเป็นลมอยากจะเป็นลมเหลือเกิน
Taiwan ของถูกมากคุณดูนะผมทึ่งมากเลยนี่ความคิดของยายฉิมนะ
โอ้ย
ยายฉิมหลังจากเก็บเห็ดมาปิ้งเห็ดขาย
อ๋อ
อ๋อ
นี่เห็ดชิตาเกะ
เห็ดอะไรมันใหญ่ขนาดนี้
เห็ดชิตาเกะครับ
มันใหญ่มากเลยก่อนที่เขาจะเอาไปย่างอ่ะมันเบิ่มเลยนะแล้วเขาย่างจนมันแบบ
โอ้โห แล้วมันหดมันหด
มันหดแล้วเขาก็ทาแบบบาร์บีคิวซอสอ่ะ
อ๋อเหรอ
อร่อยมากแต่ไม่กล้ามาฝากเพราะว่ากลัวมันเสียกินซะอิ่มเลยนะฮะ
โอ้โหยายฉิม
เนี่ยไอ้ของอย่างเงี้ย ถ้ามันจะเสียก็ให้มันเสียต่อหน้าได้ไหมพี่
นี่และเห็ดนะไม่เสียหรอกจะบอกให้
แม่ ฮะแล้วยายฉิมน่ะเลือกเอาเฉพาะแกนที่มันแข็งๆอ่ะ
อ้าวโห
เออ
อันนี้เป็นขนมวัฒนธรรมเลยเหมือนขนมถ้วย แต่ใส่หมูแดง
เฮ้ย
แล้วก็ใส่อะไรนะเขาเรียกว่ามันฝรั่งอ่ะมันฝรั่งกับหมูแดงเอามาใส่เป็นไส้แล้วก็แบบเหมือนเอาเป็นแป้งแล้วก็ไปนึ่งเสร็จแล้วเรากินทันทีกล่องหนึ่ง30
เหรอ
บาทมีตั้งไม่รู้กี่ชิ้น
อันนี้เวลาเราเดินเล่นไปแล้วก็ถือกินไปด้วย
กินไปด้วยถ้าไปจิ๋วเฟิ่นนี่ไม่ได้เอามาฝากคุณจะต้องทานอะไรรู้ไหมเหมือนบ้านเราเลยถั่วเขียวต้มน้ำตาล
อะไร เฮ้ย
นะครับ แล้วก็อะไรบัวลอยเผือก
เออ
ฮะแล้วก็ถั่วแดงข้าวเหนียวเปียกผมบอกเลยว่าจิ๋วฟ้านหรือเยาวราชก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่
เหมือนบ้านเราเลยเหรอ
อร่อยไหมอร่อยไหม
ไม่เหมือนจีน
เหรอ
บอกเลยนะเขาเคยต้องมาอันนี้อะไรนี่ถั่วแดง
อุ้ยแต่นี่ เออ
ถั่วแดง
รสน้ำมันอร่อยไหมพี่
อร่อยครับเหมือนเราเลยนี่เฉาก๊วยนี่อะไรนี่ไอ้นี่
แปะก๊วย
ไม่ใช่ไอ้นี่ถั่วแดงข้าวโพดไม่เกี่ยวข้าวโพดถูกต้อง
ข้าวโพดเมื่อกี้ข้าวโพด ข้าวโพด
ข้าวโพดอันนี้เจไอ้นี่ครับไอ้ว่าน
อุ้ยตายละ
วุ้น
อะโลเวล่าอะไรอะ
อันของจระเข้
หางจระเข้อุ้ยฝรั่งซะอะโลเวล่าอะโลเว
หางจระเข้
ล่า
I'm sorry I'm sorry นะครับ
อย่าจัด
โหยดูวิวดิ
โอ้โหวิว
ทุกร้านที่ขายน้ำแข็งใสขอโทษนะแกซื้อวิวส่วนตัวทุกร้านเลย
ตายแล้วท่านผู้ชม ตายแล้ว ตายแล้วท่านผู้ชม
ถ้าร้านไหนไม่มีวิวนี่เฉา รายการเรารายการอะไร
ถึงตาย
Today
Today
เรา
Show
Show
ต้องกิน3ที่
อ๋อเหรอ
เราต้องลองหลายแบบ
รวยจัดมีทั้งร้อนทั้งเย็นโอ้ย
เย็นแล้วก็ใส่น้ำขิงอันนึง
รวยจัด
นะครับเรียกว่าบรรยากาศเลิศเลอ perfect
สวยสวย
เอาไปดูเข้าเมนูที่อยากเอามาฝากเลยเขาบอกเป็นเมนูที่อร่อยอร่อยที่นี่คุณไปคุณต้องรับประทานไส้กรอกเหมือนเดิมแต่ว่าไส้กรอกเนี่ยมันมีหลายอย่าง
อ่ะ เอาอีกแล้ว เหรอ
สำหรับจิ๋วเฟิ่นเนี่ยมีไส้กรอก fish คือปลา
แล้วก็
และไส้กรอก squid ก็คือปลาหมึ
ปลาหมึก
ปลาหมึกสควิด
กผสมกับหมึกดำอ่ะหมึกดำ
หมึกดำหมึกดำ
อ๋อ
เป็นของที่แบบขึ้นชื่อมากหลายร้านนะครับแย่งกันขายแต่ทุกร้านอร่อยเท่ากัน
อร่อยจริงป่ะ
ผมเชื่อว่าทำจากโรงงานเดียวกันแล้วก็มาขายปิ้งแข่งกัน
อ๋อเหรอ
เพราะว่าผมซื้อหลายร้านลองชิมดูมันอร่อยเหมือนกันอันนี้คือหนึ่งร้านอย่าเพิ่งทานเดี๋ยวทานทีเดียวเลย
เฮ้ยไม่ได้หรอกโมโห
เราฮะเวลาเรามีน้อยไปดูหนึ่งร้านเลย
อ๋อเหรอเอาไปดูอีกร้านหนึ่ง
ถ้าคุณมาที่ Taiwan แล้วมาหมู่บ้านจิ๋วเฟิน
ต้อง
1 ใน 9 บ้านในยุคนั้นทำอะไรรู้ไหม ทำไข่ยื่อหมาไข่เยี่ยวมา
เยี่ยวม้าแหมเยี่ยวหมา
อ๋อโธ่เราผมก็ฟัง ผมก็ฟังแบบอ๋อมีภาษาจีนเลยเว้ย
อันนี้มัน original มาจาก9คนแรก
ไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้าไข่เยี่ยวม้าที่นี่ถามว่าอร่อยไหมผมไม่กล้าที่จะตอบด้วยตัวเอง
ก่อนอื่นดูไอ้ไส้กรอกไอ้นี่ก่อนอุ้ยกระเด็นกระเด็น อยากรู้ไอ้ไส้กรอก
ปลาหมึก
ไอ้ปลาหมึกเนี่ยเป็นไง
ใส่หมึกดำด้วย
เมื่ออยากจะรู้ว่าใส่หมึกดำด้วยเป็นไงก็ต้อง
อร่อยอร่อยอร่อย ถ้ายิ่งร้อนๆยิ่งอร่อยครับ
จริงป่ะ
อร่อยครับ
อ้าวเรียบร้อยคุณอ้อครับเขาบอกอร่อยครับถ้าเขาบอกอร่อยก็ทานได้ครับ
เนี่ย นี่
ขออนุญาตนะครับ
ครับเอาไปเลยครับ
ไข่เยี่ยวม้านี่เป็นอาหารของหมู่บ้านจิ๋วเฟินเลยนะฮะเราจะเห็นร้านขายไข่เยี่ยวม้าเยอะผิดปกติ
นี่ โอ้โหกลิ่น หอมมากน้ำลายวิ่งเลยคุณผู้ชมน้ำลายวิ่ง
นี่ไข่เยี่ยวม้าของเขาข้างในนะครับผมแกะให้คุณอ๋อ
ปลาหมึกอร่อยปลาหมึก
อร่อย
ปลาหมึกอร่อยแต่ว่าต้องบอกที่นู่น
เยิ้ม
Taiwan ทานอะไรติดหวานนะครับ
ใช่
ๆฮะ
Taiwan นี่ทานอะไรติดหวานหมด
ครับ
อันนี้แบบไม่ใช่นั่นแบบธรรมดา
อันนี้เป็น
นี่ก็หวาน
ปลา
แต่ติดหวานหมด
นะครับถ้าคุณโก้ไปอ่ะนะอาหารมันจะอร่อยหมดเลย
ทำไมฮะ
เพราะว่ามันหวานเหมาะกับคนที่ไปฮะ
หวานหวาน
ขอบคุณครับ
โทษหยิบเลยนะโทษนะ
ไข่เยี่ยวม้าดีมากเลย
ฮะ ไข่เยี่ยวม้าก็จะแฉะๆครับ
ให้เดี๋ยวให้
หอมมันจะหอมหอมหวานหวาน
ดีมากเลยไข่ออกมาสวยมาก
นี่
ใช่มันจะแฉะอย่างเงี้ย
นี่ฮะ
เอาคนละครึ่งนะ
หนูคนครึ่งนี้
ครับ
โอเค
หนู
อัน
โอ้โห
ครึ่งแรก
นี้ไข่เยี่ยวม้าเชิญ
ขออนุญาตนะครับวันนี้รัฐมนตรี
ของคุณขึ้นแรกคุณแรงไม่ดีผมเล่นครึ่งหลังเอง
รัฐมนตรีจะ
ขออนุญาตรัฐมนตรีจะป้อน
ป้อนฮะ
อ๋อป้อนเลยป้อนเลย
อร่อยเนอะ
อร่อยมาก
อร่อย แล้วเขาบอกว่าเก็บไว้ได้อีกเป็นเดือน
ไข่เยี่ยวม้าที่ไหนในโลกก็เหมือนกันนะแหมมันอร่อยอร่อย
จริงเหรอมันต้องมีแฉะๆกว่ากันนะผมว่ามันแฉะๆมันไม่แข็ง
อร่อยจริงๆ
อร่อยจริงๆฮะ
เนื้อตรงกลางมันหนืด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 อร่อยเลยอะ
วันนี้เราเอาเรื่องราวของ Taiwan มาเสนอซึ่งน่าสนใจจริงๆวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณวัฒน์เป็นอย่างสูง
ครับ
ที่เบิกบริษัทไป1.8 ล้าน
เหลือนิดเดียวฮะ
นะครับ ตอนแรกบอกเหลืออื้อเลยนะตอนนี้บอกเหลือนิดเดียวแล้วนะยังไงก็ตามนี่คือความสุดยอดนี่คือความ Amazing ของฟอร์โมซาหรือ Taiwan พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือ Today Show ครับแล้วก็จะจากลากันไปในวันนี้นะครับช่วงสุดท้ายของเรามาฟังเพลงเพราะๆกันดีกว่าจาก
ศิลปินนะครับน้องบริ้งกับป๋าต้อม
น้องเบงกับป๋าต้อมครับ ตอนนั้นดังมากๆจากคลิป
โอ้โหจากคลิปในเพจแมวมองนะครับ
ครับ
แล้วก็เล่นวันนี้เขาน่ารักมากขึ้นอีก
เหรอ
และนี่เป็นเพลงใหม่ที่เขาแต่งกันขึ้นมานะครับเพลงนี้โอ้โหเพราะมาก
มาเป็นเพลงซึ่งเป็นเพลงจริงๆของเขาเองเลยแล้วนะครับเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คนที่ฉันรักครับเหตุผลของป๋า
ครับ เหตุผลของป๋าอ๋อคือจะบอกลูกว่าเหตุผลของป๋าว่าทำไมรักคนนี้นัก
ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วคนคนนี้เป็นใครครับ
คุณแม่ของน้องเขาครับ
เป็นคุณแม่ของน้องเขาเพราะว่าเพลงน่ารักน่ารักอย่างนี้จางหายไปจากตลาดนานแล้ว
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นานจริงๆนะท่านผู้ชมเป็นเพลงความรักแบบบริสุทธิ์ว่าทำไมเรารักผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วไม่ได้รักเปล่าๆรักแล้วบอกลูกด้วย
ให้ลูกเป็นพยานในความรักของพ่อแม่ด้วย
แล้ว ลูกจะมาร่วมร้องเพลงนี้ด้วย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะฮะถ้าใครก็ตามที่เป็นแฟนเขาอยู่ยังติดตามได้ใน
ใน Facebook เขาเลยนะครับแล้วก็คนที่ฉันรักคือเขาก็จะพร้อมที่จะให้ไปเลยครับคุณเอาไปใช้ได้เลยถูกไหม
ถูกต้องครับ
คือ
เพราะผมเขียนเอง
เขียนเองทำเองแล้วก็อยากจะบอกว่าเรารักจริงๆและรักเพราะเหตุผลอะไรเรามาฟังเพลงเพราะๆกันดีกว่าเพลงนี้คือเพลง
ทำเอง
คนที่ฉันรักครับ
เหตุผลของป๋าจากน้องบลิงและป๋าต้อมครับ
ครับ
ถ้าเธอนั้นได้ฟัง เพลงนี้ อย่างน้อยก็ยังจะมีคนคนคนนี้อยากจะบอกกับเธอ โฮโวโว โฮโวโว ให้เธอได้ฟังเอาไว้ ต่อจากนี้ อย่างน้อยก็ยังจะมีคนคนตรงนี้อยากจะบอกกับเธอ ว่ารักเธอ ฉันรักเธอ
เธอนั้นเป็นดังลมหายใจ ของฉันต่อจากนี้ไป ไม่มีวันจะเปลี่ยนใจ ฉัน ไม่มีวันจะเปลี่ยนใจ และเหตุผลคือเธอนั้นไง คือคนที่ฉันรัก
ให้เธอได้ฟังเอาไว้ ต่อจากนี้ อย่างน้อยก็ยังจะมีคนคนตรงนี้อยากจะบอกกับเธอ ว่ารักเธอ
ขอเสียงหน่อยเร็ว
ฉันรักเธอ
เธอนั้นเป็นดังลมหายใจ ของฉันต่อจากนี้ไป ไม่มีวันจะเปลี่ยนไป และฉันนะไม่มีวันจะเปลี่ยนใจ และเหตุผลคือเธอนั้นไง คือคนที่ฉันรัก ขอเสียงอีกหน่อยได้ไหมคะ กับเธอ นั้นเป็นดังลมหายใจ ของฉันต่อจากนี้ไป และไม่มีวันจะเปลี่ยนไป หรือฉันนะไม่มีวันจะเปลี่ยนใจ และเหตุผลคือเธอนั้นไง คือคนที่ฉันเธอนั้นเป็นดังลมหายใจ ของฉันต่อจากนี้ไป
และไม่มีวันจะเปลี่ยนไป และฉัน
ฉัน ไม่
ไม่มีวันจะเปลี่ยน
ใจ
และเหตุผล
ผล
คือเธอนั้นไง
นั้นไง
คือคนที่ฉันรัก
เธอนั้นเป็นดังลมหายใจ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากนั่นคือช่วงรายการของเราในวันนี้ก็จะจากลากันไปในวันนี้นะครับ ผมก็ใคร่จะขออัญเชิญคุณอำนาจพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกที่ท่านเคารพนับถือนะครับ ให้อวยพรให้ท่านมีแต่ความสุขสนุกสนานชื่นบานใจ มีแต่ความสำเร็จมีแต่ความเจริญในปีใหม่ที่จะมาถึง
ครับ
นะครับ พวกเราทั้ง 5 คนเอาใจมอบให้กับท่านจริง ๆ ขอให้ความสุขนั้นมาอยู่ที่ท่าน อย่างหนึ่งที่อยากจะพูดอยากได้อะไรก็ตามจะได้ในโลกนี้ถ้าท่านพยายาม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จจะอยู่ที่นั่น ขอบอกตรงนี้ก่อน
ครับ
แต่นี่เป็นคำคมธรรมดาธรรมดา
โอ้โหนี่ก็คมมากเลยนะครับ
มันจะต้องมีคำคมแห่งปีเพราะว่าผ่านกันมาเนี่ยเราก็ทำคำคมกันมาโดยตลอด
โอ้โห เยอะ
ครับ
ผมก็เลยให้คนของผมไปศึกษางานจากฝรั่งเศส
ฮะฝรั่งเศสมีคำคม
เพื่อไปหาคำคมมาให้ได้
หนูไปลื้อจากห้องสมุดที่มีมากว่า100 ปีที่ฝรั่งเศส
ที่ฝรั่งเศส ก็
แล้วหนูก็ได้คำคมนี้มา
จะได้คำคมนี้เพื่อให้ท่าน ในวันสิ้นปีนี้
สิ้นปีแล้วก็อาจจะเป็น คติประจำใจหรือแง่คิดในการดำรงชีวิตในปีหน้า
เป็นเรื่องที่ดีมากลาไปก่อน
ฟังก่อนนะ
อ๋อยังไม่ได้พูด
ฟังก่อน
ครับคุณผู้ชมครับ การทำผิดเกิดขึ้นได้กับคนทุกคน แต่การสำนึกตน มีแค่คนบางคนที่คิดได้ครับ
นี่ จนกว่าจะพบกันใหม่
ผมขอเป็นคนลาแล้วทุกอย่างจะขาดตรงผมเลยผมขอรับหน้าที่ตรงนี้
โอเค
ณวินาทีนี้ ม้าที่เร็ว ยังต้องแพ้ลา เพราะ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ